ขาบงูครับ ขาบงู บ่าวหน่องก็บ่ได้สังเกตว่างหันนี่ เออ มาแต่ทางใดเนาะนี่เนาะคือจังได้มา หลอกขาบทิ่มไว้นี่เนาะ อืม เลขงามครับ เลขงาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทธิโกมหาลาโภอหังปูเชมิ สิทธิลาโภนิรันตลัง ปูครับมือนี้ผมบ่าวหน่องจะมาขอโชคต่องวดปูงวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปดเด้อปู ผู้ใดเขาว่าเบิ่งช่องบ่าวหน่องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสุผู้สุคน ศรัทธามีบารมีเกิดหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องสาธุสาธุ ออกตรงๆเน้นๆเด้อปูเด้อ เอาออกให้ออกคือเลข เล่าเหมือนนั้นเด้อปูตรงๆสามโต บัดนี้ขอเป็นเลขไทยเด้อปูเด้อ ขอเป็นเลขไทยเด้รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่ง ตุลาหกแปดปู เลขทูปที่บ่าวหน่องจุดในมือนี้ขอ ให้ออกสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปดเด้อปูสาธุสาธุพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอายะองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุ ลูกปิงปองที่บ่าวหน่องจะจุดเออจะจับในมือนี้คอยมาสองโตลางสองโตลางงวดที่หนึ่ง ตุลาหกแปดเด้อปูสาธุ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมาขอโชคต่องวดหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับผมศรัทธามีบารมีเกิดครับ ถ้าผู้ใดศรัทธาหลวงปู่ถ้าผู้ใดเห็นคลิปบ่าวหน่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องนำนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองนะครับสองลูกขอปูเน้นเป็นเลขลาง ขอลูกขอเน้นเป็นเลขลางเมื่อกี้ก็บอกปูแล้วเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นอีหยังเลขปิงปองสิเป็นตัวใด มาลุ้นกันครับ ผู้ใด อยากมีโชคก็เข้ามาเบิ่งนะครับเด้อเบิ่งไว้หลายคนก็บอกว่าให้ขอเนิ่นๆว่าซั่น ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขเจ็ดครับปิงปองลูกแรกหมายเลขเจ็ด ปิงปองลูกแรกหมายเลขเจ็ด แต่ไปเบิ่งลูกที่สองครับ คนคักๆอืม ปิงปองลูกนี้แล่นเข้ามือเลย ขอตรงๆเน้นๆเลขล่างเด้อปูเด้อ เลขปิงปองลูกที่สองครับ หมายเลขแปดครับเจ็ดแปด เจ็ดแปดโอ้เลขงามเลยเจ็ดแปด เจ็ดแปดเลขงามเลย อ่ะเบิ่งไว้เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเจ็ดแปดครับเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปครับ ว่ามื้อนี้เลขธูปจะเป็นอีหยังงวดที่หนึ่งตุลาหกแปดครับฝาเอ็มร้อย ฝาเอ็มร้อยหนึ่งห้าห้าครับ ฝาเอ็มร้อยหนึ่งห้าห้าเดี๋ยวบ่าวหน่องสีสรุปให้อีกเทื่อนึง พร้อมเลขธูปครับไปเบิ่งเลขธูปเหมือนกันครับผม ไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมงวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปดหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหน่องครับ เลขธูปตัวแรก หมายเลขแปดครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขแปด เลขปิงปองเจ็ดแปดนะครับเนาะ เลขปิงปองเจ็ดแปดอุ้ย บ่าวหน่องใช้เบิ่งยังครับ บ่าวหน่องก็เพิ่งสังเกตเห็น ขาบงูครับ ขาบงู บ่าวหน่องก็บ่ได้สังเกตเบิ่งหันนี่ เออ มาแต่ทางใดเนาะนี่เนาะคือจังได้มา หลอกขาบทิ่มไว้นี่เนาะ อืม เพิ่งเห็นคือกันครับ อ่ะ จังว่ากันเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูป ตัวที่สองกันครับงวดวันที่ หนึ่งตุลาหกแปด เบิ่งขาบงูไปนำเห็นว่านี่ ฝาเอ็มร้อย ฝาเอ็มร้อย หนึ่งห้าห้า ฝาเอ็มร้อยหนึ่งห้าห้าครับ เลขธูปตัวแรกหมายเลขแปด แล้วก็ ฝาเอเด็กปิงปองเจ็ดแปดนะครับเนาะนะเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สองกันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปดกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองครับ เลขธูปตัวที่สอง หมายเลขหกครับ อืม คือว่าตรงฝันกับ แม่แดงแท้นอ แม่แดงเพิ่นให้เลขฝันไว้ หก แปดเจ็ด เพิ่นให้เลขฝันไว้หกแปดเจ็ดบ่าวหนองไปถามเพิ่นอยู่โพ้นบักพริก อ่ามาตรงกันแท้นอ หกแปดแปดหกเลขถูกตัวที่สองหมายเลขหกเนาะครับเนาะ อ่า เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขถูกตัวที่สามครับศรัทธามีบารมีเกิดครับผม หลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหนองเนาะถ้าผู้ใดมีเลขผู้ใดมีฝันอยากมาแบ่งปันบ่าวหนองอยากมาแบ่งปัน เอฟ ซี ช่องบ่าวหนอง อำบอกได้นะครับเด้อ แล้วก็ ผู้ใดอยากให้บ่าวหนองมาจุดธูปขอโชคปู่ให้บ่าวหนองยินดีนะครับ โอ้ยังควรลูกน้ำมัน ขาบงูวันแล้วอยู่จังว่าจะทางใด คือสิ บางมากเหมือนกันก็ยังบ่เห็นหรือหล่นมาจากหลังคาบ่ หรือจังใดปิวมาแต่ใส่ ฝาเอ็มร้อยครับหนึ่งห้าห้าเลขปิงปองเจ็ดแปด เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขถูกตัวที่สามครับ ศรัทธามีบารมีเกิดหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหนองครับ เลขถูกแปดหกเดี๋ยวไปรอลุ้นตัวที่สองเอ้ยตัวที่สามครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งเลขถูกตัวที่สามครับ เลขถูกตัวที่สามรอลุ้นไปน้ำกันนะครับเนาะ อืม นี่ งามอยู่เด้อ ฮะเบิ่งไว้ฟังไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวหนองแน่นะครับเด้อเป็นกำลังใจให้ ก็ใกล้เคียงครับ เลขแม่แดงอยู่ตลาด ใกล้เคียงกันอยู่เลขแม่แดงก็ใกล้เคียงกันครับก็เบิ่งไว้ลุ้นเอาเนาะครับเนาะ เลขฝา เอ็มร้อยครับหนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าห้า บ่เนี่ยครับอาจจะมา ก็ได้หรือจังไดอุ้ยผู้ใดบอกได้ครับ มักยังซื้อเอานะครับเนาะ เลขถูกนะครับเนาะ ตัวที่สามนะก็ชัดเจนแล้วครับ เลขที่ถูกตัวที่สามหมายเลขแปดครับ แปดหกแปดครับ หน่วยเลขสิบ่มาเบิ่นท่านบอกเหรอ แปดหกแปด กับบ่เนี่ยครับแปดหกแปดแปดเก้าแปดหรือสิเป็น โอ้ ขันออกมือขันจุดเดิมมือขึ้นนี่แจ๋วเลยได้เนี่ยเนาะ แปดสองหกนี่ได้ได้สองแปดหกนี่เนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวบ่าวน้องสิแปลเลขไว้ให้เพื่อทุกคนได้รับโชคไปนำกันงวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปดเลขปิงปองเจ็ดแปดฝาเอ็มร้อยหนึ่งห้าห้าเลขทูบแปดหกแปดแปดเก้าแปดได้เบิดครับขอให้ทุกคนจงโชคดีศรัทธามีบารมีเกิดกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองเลขไก่เคียงกับแม่แดงเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเลขปิงปองตรงอยู่ เลขถูกอะไก่เคียงขอทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งตุลาหกแปดคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนากระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่อง สาธุสาธุศรัทธามีบารมีเกิดครับ